爱你中国
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你，中国。
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะที่กำลังติดตามรับชมช่องรักจีนจังกันอยู่ วันนี้เราไปติดตามสื่อไต้หวันค่ะที่มีการจัดอันดับ Top สิบ The Most Unforgettable God Level Beautiful Men ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเหล่าบรรดานักแสดงนำชายค่ะ จากละครในแนวประวัติศาสตร์ของจีน สื่อไต้หวันก็มีการเปิดเผยออกมานะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสาม แล้วนะคะ ชายรูปงามระดับเทพที่ยากจะลืมเลือนคณะของสื่อไต้หวันนะคะ ก็จัดอันดับมาทั้งหมด สิบ อันดับด้วยกันค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าสื่อไต้หวันเนี่ยจัดใครอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับที่ สิบ ค่ะ คุณวิลเลียมชานนะคะ หรือว่าคุณเฉินเหวยถิง ตอนนี้กำลังฮอตสุดๆ จากซีรีส์เรื่องไข่มุกเคียงบัลลังก์ที่ร่วมแสดงคุณหยางมี่ค่ะถือว่าเป็นซีรีส์จีนเรื่องล่าสุดของคุณเฉินเหวยถิงนะคะสำหรับไข่มุกเคียงบัลลังก์ที่เพิ่งจะออนแอร์ไปช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเป็นผลงานที่คุณเฉินเหวยถิงได้กลับมาร่วมงานกับคุณหยางมี่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เคยเจอกันไปแล้วค่ะในเรื่อง Sword of Legend ในช่วงปี สองพันสิบสี่ และในเรื่องนี้คุณเฉินเหวยถิงก็รับบทเป็นเจี้ยนหมิงองครักษ์ลับของฮ่องเต้ที่มีฝีมือการต่อสู้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นผู้ที่ช่วยนางเอกที่ชื่อว่าไหซือไว้ อย่างที่เราได้ดูในซีรีส์กัน และทั้งสองก็มีการแลกเปลี่ยนกันว่าเจี้ยนหมิงจะให้คนช่วยดูแลแม่ของไหซือ ส่วนไหซือก็ตกลงปลอมตัวเป็นชายเพื่อติดตามเจี้ยนหมิงค่ะ โดยเรียกเขาว่าซือฝูหรือว่าอาจารย์ ยอดวิวตอนนี้ถล่มทลายมากๆสำหรับไข่มุกเคียงบัลลังก์ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ติดตามได้ทาง วี ที วี ในเรื่องนี้อย่างที่เห็นกันนะคะว่าคุณเฉินเหวยทิงนั้นหล่อเหลาประดุจดังเทพบุตรค่ะ คนดูก็ฟินเคลิ้มไปข้างหนึ่งนะคะ และประกบคู่กับคุณหยางมี่ด้วย เรตติ้งกระฉูด แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องที่น่าติดตามตลอดเวลาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งเลย อันดับที่ เก้า คุณหวังจือฉีค่ะ จากซีรีส์เรื่อง The Imperial Corner หรือว่าชื่อไทย ชูชู มือชันสูตรฟ้าประทานนั่นเอง คุณหวังจือฉีก็เป็นพระเอกหนุ่มฝีมือดีคนหนึ่งนะคะ เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บ้านเกิดอยู่ที่มณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน และจบการศึกษาที่ปักกิ่งฟิล์มอะคาเดมี่ และสำหรับซีรีส์ย้อนยุคแนวสืบสวนสอบสวนค่ะ ชูชูนั้นรับบทเป็นอ๋องอันจินค่ะ ในเรื่องค่ะบุคลิกตัวละครนี่ก็จะเป็นคนที่เย็นชาหน้านิ่งๆ สนใจแต่เรื่องงานของเขาที่รับมอบหมายให้มาสืบสวนคดีต่างๆ และในขณะที่เขามาเจอนางเอกค่ะชูชูเนี่ยเขาก็ได้เห็นความสามารถในเรื่องของการชันสูตรศพก็เลยชักชวนให้มาทำงานด้วยกัน หลังจากนั้นทั้งสองก็เลยเป็นคู่หูกันไขคดีต่างๆ เรื่องนี้ก็ติดตามรับชมได้ทาง วี ที วี นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามรับชมซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ คุณหวังจือฉีอยู่ในชุดโบราณนะคะ ในแนวย้อนยุคเนี่ยหล่อเหลาสง่างามมากๆ อยู่ในอันดับที่เก้าค่ะ อันดับที่แปดคุณอูเลยค่ะจากซีรีส์สตรีหานฉางเกออย่างที่เราทราบกันว่าคุณอูเลยนะเข้าวงการตั้งแต่อายุสามขวบแล้วก็ได้รับฉายาว่าน้องชายแห่งชาติจีนเป็นพระเอกกันมาโดยตลอดเลยทีเดียวนะคะอยู่ในวงการมานานมากๆแต่ตอนนี้อายุก็เพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเกิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วด้วยนะคะในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เราก็ Happy Birthday ล่วงหน้าให้กับคุณอูเลยกันเลยสำหรับในเรื่องสตรีหานช้างเกอค่ะก็รับบทพระเอกนั่นเองนะคะสุนเทอร์ฉินและคุณอูเลยในเรื่องนี้เนี่ยได้พูดถึงบทบาทของตัวเองด้วยบอกว่าเขาสวมเสื้อเกราะที่ทำให้แบบเขาร้อนมากๆร้อนจนหน้าแดงเหงื่อนี่ก็ไหลลงไปจนถึงกางเกงเลยยิ่งไปกว่านั้นขน fur ที่อยู่ตรงคอยังทำให้คุณอูเลยนั้นแพ้จนคันอีกต่างหากแต่ถึงอย่างนั้นค่ะคุณอูเลยก็บอกว่านี่มันเป็นการฝึกความอดทนในใจอีกแบบนึงและเขาก็เชื่อว่าถ้าหากตัวเองสามารถอดทนกับความร้อนนี้ได้เขาจะมีสปิริตและมั่นคงเหมือนกับตัวละครสุนเทอร์ชินที่เขารับบทบาทนั่นเองในเรื่องนี้ก็ยังมีการฟิตหุ่นกันด้วยนะคะสำหรับคุณอูเลยเพื่อที่จะให้สมกับบทบาทมากยิ่งขึ้นค่ะก็ต้องบอกว่าทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งงดงามจริงๆค่ะสำหรับคุณอูเลยในซีรีส์เรื่องสตรีหานฉางเกออยู่ในอันดับที่แปด อันดับที่เจ็ดคุณสุยข่ายค่ะจากซีรีส์ตำนานรักสองสวรรค์นั่นเองซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติกดัดแปลงจากนิยายแนวเทพเซียนค่ะในเรื่องนี้คุณสุยขานั้นหล่อดุจดังเทพบุตรจริงๆนะคะยิ่งอยู่ในชุดสีขาวเนี่ยหล่อมากๆสำหรับในเรื่องนี้ค่ะก็บอกเล่าเรื่องราวความรักแท้ที่หนักแน่นยิ่งกว่าภูผาของซ่างกูเทพผู้ปกครองสามภพและพระเอกไปเจียกระทั่งเกิดเหตุเพศภัยขึ้นค่ะสร้างกูยินดีจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะถือว่าตนนั้นเป็นผู้ดูแลสามภพนี้แต่ว่าไปเจียก็ไม่ยอมที่จะสูญเสียสร้างกูไปและขอรับผิดชอบทุกอย่างแทนเองก็เป็นเรื่องราวความรักหลายภพหลายชาติค่ะสำหรับตำนานรักสองสวรรค์แล้วก็ในเรื่องนี้คุณสุยขายรับบทไปเจียพระเอกของเรื่องอยู่ในอันดับที่เจ็ดค่ะสาวคุณสุยคาตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีเกิดวันที่ ห้า มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ อันดับที่หกของ The Most Unforgettable God Level Beautiful Men ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือคุณจงฮั่นเหลียงค่ะ จงฮั่นเหลียงเหลาซือจาก Street Dance of China ซีซั่นที่สามนะคะอีแวมเคยดูคุณจงฮั่นเหลียงค่ะจากรายการนั้น คือเป็นผู้ใหญ่ที่แบบน่ารักมากๆแบบ nice มากใจดีมาก คุณจงฮั่นเหลียงก็เป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งโปรดิวเซอร์เป็นทั้งนักแสดงนักแต่งเพลงนะคะชาวไต้หวันเกิดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ณ เวลาปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ แต่ว่าหน้าเด็กมากหล่อมาก ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคุณจงฮั่นเหลียงกับซีรีส์เรื่องร้อยรักปักดวงใจ หลายๆคนได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้วเรียบร้อย ก็เป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคค่ะ ก็มีการแบ่งชนชั้นวรรณะลำดับยศศักดิ์เกี่ยวกับวงตระกูล และพระเอกของเราในเรื่องค่ะ ซึ่งนำแสดงโดยคุณจงฮั่นเหลียงในเรื่องนี้รับบทเป็นสวีหลิงอี้ค่ะประกบกับนางเอกสุดน่ารักนะคะ คุณฐานซ่งวิน สำหรับเรื่องราวย่อๆค่ะ ก็คือนางเอกซึ่งก็เป็นบุตรีของอนุภรรยาตระกูลหลัวเนี่ยเกิดเหตุบางอย่างทำให้นางแล้วก็พระเอกที่ต้องแต่งงานกัน แต่ว่านางเอกก็พยายามที่จะหนีงานแต่งงาน ระหว่างทางในครั้งนี้ทำให้แม่ของนางเอกนั้นเสียชีวิต แล้วก็โดนฆ่าอย่างปริศนา เธอจึงพยายามสืบหาฆาตกรที่ฆ่ามารดาของเธอ แต่ว่าหลักฐานที่เธอมีอยู่นั้นดันชี้ไปทางตระกูลสวีของพระเอก เธอเลยตกลงแต่งงานเพื่อหาฆาตกรที่ฆ่าแม่ของเธอ นั่นก็เป็นเรื่องราวย่อๆค่ะ แล้วก็จงฮั่นเหลียงเราซื้อในชุดย้อนยุคนี้ต้องบอกว่าหล่อมากจริงค่ะ แล้วก็หน้าเด็กมากๆ งดงามมากค่ะ อยู่ในอันดับที่หก เข้ามาถึง top ห้า อันดับที่ ห้า คุณเฉิงอี้ จากซีรีส์ลำนำรักเคียงบัลลังก์ถือว่าเป็นพระเอกหน้าเด็กขวัญใจสาวๆทั่วเอเชียกันเลยทีเดียวสำหรับคุณเฉิงอี้ คุณเฉิงอี้เกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ และในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นคุณเฉิงอี้มีซีรีส์ที่ชื่อว่าลำนำรักเคียงบัลลังก์หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษ Dream of ฉางอัน เป็นซีรีส์จีนย้อนยุคแนวโรแมนติกที่เพิ่งจะได้ฤกษ์ลงจอในช่วงของวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา หลายๆคนดูซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้วเรียบร้อย ก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวในสมัยราชวงศ์ถังที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองค่ะทำให้สองพี่น้องต้องพลัดพรากจากกันไปตั้งแต่ยังเด็กทั้งหลายปีผ่านไปทั้งคู่ได้เข้าไปพัวพันกับกษัตริย์องค์ใหม่ และในเรื่องนี้คุณเฉิงอี้รับบทพระเอกคู่กับคุณจางหวีซี อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าทั้งคู่นั้นมีซีรีส์ที่ร่วมงานกันด้วย อย่าง South We Know My Mood ค่ะ คุณเฉิงอี้ในชุดย้อนยุคก็ไม่ต้องห่วงนะคะ หล่อเหลามากๆ อยู่ในอันดับที่ ห้า ค่ะ อันดับที่ สี่ ของ The Most Unforgettable God Level Beautiful Men นะคะในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับดารานักแสดงชายที่รูปงามแล้วก็หล่อระดับขั้นเทพที่แบบยากจะลืมเลือน นั่นคือคุณกงจุนค่ะ คุณไซมอนกงจากซีรีส์ Word of Honor เหล่าเวอร์นะคะเวิร์นเคอร์สิงอยู่ในอันดับที่ สี่ ซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าคุณกงจุนค่ะร่วมแสดงคุณจางเจ๋อฮั่นนั่นเอง ในชื่อภาษาอังกฤษ Word of Honor และก็ชื่อไทยนักรบพเนจรสุดขอบฟ้า ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคมิตรภาพ เป็นซีรีส์ฮิตประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกเรื่องหนึ่งสำหรับ Word of Honor นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวมิตรภาพก็มีทั้งความกวนความฮาความซึ้งดราม่าคุณกงจุนในชุดย้อนยุคก็ไม่ต้องห่วงค่ะ หล่อที่สุดไปเลย ทั้งหล่อทั้งสวยทั้งหวานนะคะ ครบไปหมด สง่างามชวนฟินตลอดเรื่องค่ะ สาวๆดูเรื่องนี้ต้องบอกว่าฟินหนักมากจริงๆ อยู่ในอันดับที่สี่สำหรับคุณกงจิ้น ตอนนี้ก็มีผลงานซีรีส์ในแนวปัจจุบันที่กำลัง on air อยู่ทางไอชีอีด้วย นั่นคือเรื่อง Dream Garden ค่ะ มาที่อันดับที่สามกันบ้าง ตอนนี้ซีรีส์กำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวและ on air ทางช่อง อาชีอีรวมถึง Mango ที วี ซีรีส์ในแนวสืบสวนสอบสวนย้อนยุค แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ภาพสวยมากๆ ต้องบอกว่าประทับใจจริงๆนะคะสำหรับทีมงานที่สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา นั่นคือเรื่องตำนานลั่วหยางค่ะ หรือว่า Wind from ลั่วหยาง หรือว่าชื่อภาษาจีนเฟิงฉีลั่วหยางซีรีส์จีนส่วนใหญ่ก็จะถ่ายทำที่โรงถ่ายเหิงเตี้ยนอยู่แล้ว แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ต้องขอกราบทีมงานจริงๆนะคะ ได้ดัดแปลงได้ใส่ prop ต่างๆเข้าไปทำให้มันมีความแตกต่างมากๆค่ะ และที่สำคัญนะโคมไฟเยอะมากแบบสุดๆ ขอชื่นชมจริงๆค่ะในส่วนของภาพในการดำเนินเรื่องด้วย ดีมากๆค่ะ Wind from ลั่วหยาง และหนึ่งในนักแสดงนำจากซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ อย่างหวังอี้ป๋อนั้นอยู่ในอันดับที่สาม หวังอี้ป๋อกับบทบาทของไปหลี่เอ้อหลางค่ะ หรือว่าไปหลี่หงอี้ costume ของหวังอี้ป๋อในเรื่องนี้ต้องบอกว่าทำให้เขาดูหล่อเหลามากๆสำหรับชายหนุ่มที่อยู่ในช่วงของสมัยราชวงศ์ถัง หวังอี้ป๋อในเรื่องนี้ก็เป็นขุนนางนอกราชการของกรมโยธาธิการนะคะ ซึ่งก็เป็นบุตรชายคนรองของเสนาบดีกรมโยธาธิการ และเขาถูกกำหนดให้เป็นคู่หมายของชีเหนียงค่ะ แห่งสกุลหลิว นามว่าหลิวหราน ไปหลี่เอ้อหลางก็ไม่ยินยอมแต่งงานด้วยค่ะแต่เขาเองก็หาได้พึงใจในสตรีนางใดไม่ ก็มุ่งมั่นใฝ่หาความรู้อย่างที่เราเห็นกัน เป็นคนที่ช่างประดิษฐ์ทำนู่นทำนี่ และเป็นชายหนุ่มที่แสนฉลาด เป็นนักชิมที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ ที่เหล่าบรรดาร้านค้าภัตตาคารน้อยใหญ่ในนครเทพต่างก็อยากที่จะต้อนรับเขาสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเป็นเกียรติแก่ร้านสอบ character ค่ะของตัวละครไปหลี่หงอี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่เก่งคำนวณเฉลียวฉลาดมีเหตุผล มีความจำเป็นเลิศ สงบนิ่ง เย็นชาใฝ่หาความรู้ใหม่ๆ รักความยุติธรรม และก็เชี่ยวชาญในเรื่องของอาหารงานฝีมือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ อยู่ในอันดับที่สามค่ะสำหรับหวังอี้ป๋อ อันดับที่สองคือคุณเหรินเจียหลุนจากซีรีส์เรื่อง One and Only หรือว่าทุกชาติภพกระดูกงดงาม เป็นซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่าค่ะ นี่ก็เป็นภาคอดีต ลงจอ on air อย่างเป็นทางการในช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา บอกเล่าเรื่องราวความรักแท้ที่ชวนปวดหัวใจของท่านอ๋องโจเซิงเฉิน ซึ่งรับบทโดยคุณเหรินเจียหลุนค่ะ ที่ได้พบกับชุยซืออีว่าที่พระชายาองค์รัชทายาทซึ่งรับบทโดยคุณไปลู่ ตามเนื้อเรื่องคือถูกส่งมาเรียนที่สำนักศิลปะของจวนอ๋อง เส้นทางรักของทั้งสองคนก็เต็มไปด้วยอุปสรรคทั้งเรื่องราวของบ้านเมือง แล้วก็เป็นเรื่องรักสามเศร้าด้วย ซีรีส์เรื่องนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ติดตามได้ทาง ไอชีอี คุณเหรินเจียหลุนในชุดย้อนยุคก็ไม่ต้องห่วงค่ะ หล่อมากทุกเรื่องอยู่แล้วที่แสดงในชุดย้อนยุค ทั้งชุดปัจจุบันทั้งชุดย้อนยุคนะคะ หล่อมากๆ อยู่ในอันดับที่สองค่ะ คุณเหรินเจียหลุนเป็นชาวชิงเตาค่ะ เกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ณ ขณะนี้อายุ สามสิบสอง ปี ก่อนที่เราจะเข้าสู่อันดับที่หนึ่งนะคะของชายหนุ่มรูปงามในชุดจีนโบราณ จากซีรีส์ในแนวประวัติศาสตร์ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นอันดับพิเศษจากช่องรักจีนจังของเรา แล้วก็แฟนคลับชาวไทยแบบเราด้วย นั่นคือคุณจางเจ๋อฮั่นค่ะ ยกให้ไปเลยนะคะจากซีรีส์เรื่อง Word of Honor สื่อจีนไม่จัดอันดับเราจัดอันดับเองค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ คุณจางเจ๋อฮั่นก็รับบทโจจือซูในเรื่องของความหล่อแล้วก็ชุดโบราณย้อนยุคนั้นต้องบอกว่าไม่มีที่ติจริงๆ ขนาดอยู่ในช่วงมอมแมมเนี่ยก็ยังดูหล่อเลย คุณจางเจ๋อฮั่นก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มแห่งวงการบันเทิงจีนที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆทั่วเอเชียจริงๆ โดยเฉพาะแฟนๆชาวไทย ยิ่งในลุคของพระเอกหนุ่มในชุดจีนโบราณเนี่ยจากซีรีส์หลายๆเรื่องก็เรียกได้ว่าทำให้แฟนๆประทับใจกันอย่างมาก หน้าตาก็หล่อเหลานะคะ ฝีมือการแสดงก็ยอดเยี่ยม สาวๆก็ใจละลายสูดยาดมล้มไปตามๆกัน คุณจางเจ๋อฮั่นเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีชื่อเล่นว่าเสี่ยวเจ๋อค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร สูงมากๆ บ้านเกิดก็อยู่ที่มณฑลเจียงซี เมืองซินหยู นอกเหนือจากจะเป็นนักแสดงแล้วนะคะ ยังมีน้ำเสียงที่ไพเราะด้วย ผลงานเพลงนั้นก็เยอะแยะมากมายค่ะโดยเฉพาะการร้องเพลงประกอบซีรีส์ที่ตัวเองนำแสดงเป็นพระเอก อันนี้เราก็ส่งกำลังใจให้กับคุณจางเจ๋อฮั่นด้วยนะคะ รอคอยวันที่จะได้กลับเข้าวงการบันเทิงกันอีกครั้งหนึ่ง มาที่อันดับที่หนึ่งกันบ้างนะคะสำหรับ Top สิบ The Most Unforgettable God Level Beautiful Men ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะ จากตำนานจอมยุทธภูตถังซาน เซียวจ้านกับบทบาทของถังซานค่ะ หลังจากที่โด่งดังจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารแล้ว ซีรีส์ของเซียวจ้านเรื่องอื่นๆที่ถ่ายค้างเอาไว้ก็ได้ทยอยออนแอร์ออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Wolf หมาป่าจอมราชัน ในบทของพระรองนะคะ แต่ว่าเป็นพระรองสถานปฐพีนั่นเอง นอกเหนือจากนั้นค่ะกับบทบาทของเอียนปิงหวินจากซีรีส์เรื่องหานทัชตาฟ้าปริศนายุทธจักร และมาถึงซีรีส์ที่นำแสดงเป็นพระเอกแบบเต็มตัวอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือตำนานจอมยุทธภูตถังซาน จากบทบาทของเว่ยอูเซียนหรือว่าเว่ยอิง มาสู่ถังซานค่ะ กับซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกว่าเซียวจ้านในชุดย้อนยุคชุดโบราณของเขานั้นหล่อมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดหนุ่มบ้านๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดจอมยุทธแบบเต็มตัว หนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งซื่อหลานเคอร์ที่เท่มากๆ ใครที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าฟินกับหน้าของเซียวจ้านมากเลย ทั้งหล่อทั้งสวยปะปนกันไปหมดเลยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นค่ะ ซีรีส์เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานตอนนี้ทางด้านของอ้วยปอนั้น ก็ยกให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากอ้วยปอด้วย ขอแสดงความดีใจกับทั้งเซียวจ้านและทีมงานซีรีส์เรื่องนี้จริงๆค่ะ ในเรื่องนี้เซียวจ้านก็ร่วมแสดงกับคุณเบ็ตตี้อูด้วยค่ะ เป็นนางเอกของเรื่องนะคะรับบทเซียวอู กับบทบาทของถังซานนะคะที่เราเห็นในเรื่องค่ะ เป็นชายหนุ่มที่มีความเฉลียวฉลาด และก็จิตใจดีอ่อนโยน และในตัวของเขาเองก็มีวิญญาณยุทธคู่อย่างที่เราเห็นกันนะคะ มือขวาเป็นย่าเงินคราม ส่วนมือซ้ายก็เป็นค้อนห้าวเทียน โดยเรื่องย่อๆนะคะอย่างที่เราทราบกันค่ะว่าถังซานอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเซิ่งหุน ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะบนภูเขาและถังห้าวพ่องเขาก็มีอาชีพเป็นช่างตีเหล็ก ซึ่งนำแสดงโดยคุณเคนนี่บี ถังซานก็กำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็มักจะถามเรื่องราวของแม่กับพ่ออยู่ตลอด แต่ถังห้าวผู้เป็นพ่อก็มักจะบ่ายเบี่ยงที่จะพูดถึง กระทั่งถังซานเนี่ยได้ถูกปลุกวิญญาณยุทธและได้รู้ว่าตัวเองมีวิญญาณยุทธคู่ ซึ่งมือขวาเขาก็เป็นวิญญาณยุทธย่าเงินคราม มือซ้ายคือวิญญาณยุทธค้อนห้าวเทียน วิญญาณยุทธทั้งสองก็เกื้อกูลกันค่ะแววว่าส่วนใหญ่ก็ดูซีรีส์เรื่องนี้กันไปแล้วนะคะ นอกจากเซียวจ้านยังมีนักแสดงชื่อดังกันอีกเยอะแยะมากมายค่ะ เจ็ดประหลาดแห่งซื่อหลานเคอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการรักจีนจังกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปข่าวต่อไปขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ